หมด ขอบ้างเลย เหลือหน่อยนะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไปซื้อมาเนี่ย
ครับ
อ่า ค่อยๆนวดไปค่อยๆนวด
โอ้ย
ก็ได้แล้วไงสบายแล้วแล้วก็แต่ง่ายๆคือเล่นคอร์ด เล่นคอร์ดสี่ปกติมันจะเล่นสี่บาร์แรกมันจะเล่นคอร์ดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วบาร์ที่บาร์ที่สองบาร์ที่สองให้เล่นคอร์ดสี่เลย
อืม
อ่า อ่า
ครับ ไม่รู้
อ่าแล้วกลับไปคอร์ดที่คอร์ดที่หนึ่ง
ห้าขวด
อีกสอง อ่าเซเว่นนิดนึง พอที่สี่พอพอพอสี่บาร์ที่สี่ปั๊บ
น้ำแข็งไปตั้งห้าบาทเลย
ไปเฮ้ยทอมเอาตังค์นี้ไปลูก
ไม่ต้อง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 
พอไปคอร์ดที่สี่คอร์ดที่สี่ก็ใส่เซเว่นนิดหนึ่ง
ครับ
ใส่เซเว่นนิดหนึ่งแต่บลูมันก็จะติดเซเว่นอยู่ละ เซเว่นแล้วบางทีมันจะไป nine
อ๋อ
ก็จับ nine ได้ใช่ไหม nine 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 แล้วก็บางทีก็เป็นสิบสามคอร์ดเก้าคอร์ดสิบสามเพราะว่ามันจะเป็นแล้วเสร็จแล้วพอ
อ้อ
พอเสร็จแล้วมันก็จะแตก เสร็จแล้วเล่นจากสิบสองห้องเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะเป็น substitution แล้วบางทีเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นถ้าเริ่ม jazzy ขึ้น jazzy ขึ้นมันก็จะเป็นสิบสามมั่งมันจะเป็นมันจะเป็น minor minor flat flat five บ้างอะไรบ้างนิดหน่อย เดี๋ยววันหลังได้ได้ไม่ยากเล่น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 บลูส์แบบแบบทางแจ๊สก็ได้เออบลูส์ออก jazzy ได้
ตายแล้ว สารภาพตามตรงว่าผมเล่นได้แต่ pentatonic ครับ
ก็เหลือเฟือแล้ว ก็บลูเนี่ยคือ pentatonic กันละ
อืม
บลูคือ pentatonic เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกลับมาอย่างเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นหมอลำกันดีกว่า